ท่านนะครับ แล้วก็ พี่น้องประชาชนนะครับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับ ที่มากัน บริเวณหน้าทำเนียบนะครับ ตรงนี้นะครับ วันนี้นะครับ ที่เรามาที่นี่นะครับทำเนียบรัฐบาลนะครับ มากันเรื่องพระราชกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ ที่ทางคุณตำรวจแจ้งเรามาเมื่อกี้นะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้นะครับ สถานการณ์เรื่องโควิดเนี่ยนะครับ ก็เริ่มเราจะเห็นว่าก็เริ่มคลี่คลายลงมากแล้วนะครับ ในขณะที่ พรก.เองนะครับ ถ้าเราสังเกตเนี่ยนะครับ การบังคับใช้นะครับของทางรัฐเนี่ยนะครับ ก็ จะเห็นว่าใช้กับผู้ชุมนุมนะครับ ใช้กับคนที่ ออกมาเคลื่อนไหวออกมาเรียกร้องนะครับ หรือแม้แต่คนมีข้อเสนอต่อรัฐบาลนะครับ ดังนั้นนะครับที่เรามาวันนี้นะครับ ก็คือส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องพรก.นะครับ ที่เราคิดว่า ควรจะต้องยุตินะครับ ได้แล้วนะครับ เดี๋ยว ผมจะเชิญ ผู้ มาร่วมกับที่จะมาอภิปรายกับเรานะครับ มาพูดคุยกับเรานะครับอันแรกนะครับ ขอเชิญคุณเพนกวินก่อนนะครับ จากตัวแทนจากสนทนะครับ
กับสวัสดี ท่านนายกรัฐมนตรี ที่เคารพ ที่จริงก็ไม่ค่อยเคารพเท่าไหร่นะฮะ เมื่อ 2-3 เดือนที่แล้ว ท่านบอกกับประชาชนว่า ท่านจะต้องประกาศใช้พรกฉุกเฉิน เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด แต่ตลอด3 เดือนเกือบจะ3 เดือนที่ผ่านมา ลองทบทวนกันดูครับท่าน ตัวท่านนะก็ตัวท่านที่นั่งอยู่ในทำเนียบเนี่ยก็ทบทวนไปพร้อมกับผมด้วยนะ ทบทวนดูเถิดว่าท่านทำอะไรท่านใช้พรกฉุกเฉินตัวนี้ ในการทำการใดๆเพื่อควบคุมโควิดบ้างท่านใช้พรกฉุกเฉินในการประกาศเคอร์ฟิว ซึ่งประชาชนทั้งประเทศเขาก็ถาม ว่าเชื้อไวรัสมันมีเวลาทำการตั้งแต่เมื่อไหร่ ท่านประกาศแต่มาตรการที่รู้ที่มองจากดาวอังคารก็ยังรู้ ว่าไม่มีประโยชน์ ไม่มีประโยชน์โพดผลในการสกัดกั้นเชื้อไวรัส แต่ดูสิครับเกิดอะไรขึ้นกับประชาชน สัปดาห์ที่ผ่านมา คนถูกตั้งข้อหาพรกฉุกเฉิน10 กว่าคนตอนนี้11รวมถึงคุณอนุรักษ์รวมถึงหมอทศพร13 คน 13 คนนี้เขาไปทำอะไร เขาไปจามใส่หน้าคนอื่นหรืออย่างไรไม่ฮะ บางคนเข้าไปวางป้ายบางคนเข้าไปวาดรูปแค่นี้ ก็ยังถูกตั้งข้อหาพรกฉุกเฉิน แม้กระทั่งตัวผมเองสนทเราเอง หลายครั้งเราไปแค่แขวนป้าย เราไปแค่ผูกโบขาวเราก็ถูกขู่จะตั้งข้อหาพรกฉุกเฉินเดชะบุญก็ยังไม่โดนจริง แต่ท่านได้ตรวจตาลูกน้องของท่านบ้างหรือไม่ ว่าใช้พรกฉุกเฉินไปในทางไหน หรือว่าแท้จริงแล้ว ไม่ใช่ข้อผิดพลาดแต่ว่าท่านนั่นแหละที่สั่งลูกน้องท่านให้ไปตั้งข้อหาพรกฉุกเฉินประชาชน ไม่แค่เท่านี้ครับทุกคนรู้ ประชาชนรู้ การประกาศใช้พรกฉุกเฉิน เป็นการทำให้เศรษฐกิจย่ำแย่ ผมได้มีโอกาสคุยกับพี่น้องแรงงานหลายคน พี่น้องท่านผู้ใช้แรงงาน การใช้พรกฉุกเฉิน ทำให้การ ทำงานการเดินทางโดยเฉพาะยิ่งพี่น้องที่ทำงานกะดึกถึงตอนนี้ก็ยังมีพี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อนพี่น้องนักดนตรีพี่น้องทำงานสถานบันเทิง ตอนนี้พวกเขาเหล่านี้แทบจะกินแกลบกันแทบจะผูกคอตายกันอยู่แล้ว ผมถามทีฮะท่านรับผิดชอบเขาเหล่านี้อย่างไร ท่านประกาศท่านบอกว่าท่านต้องใช้ยาแรงใช้พรกฉุกเฉินแต่ท่านใช้ยาแรงแล้วท่านไม่เอายาแก้พิษมาให้ เงินเยียวยาที่ท่านบอกว่าท่านจะแจกให้ประชาชน แต่ป่านนี้มันจะครบ3 เดือนแล้วยังได้กันไม่ครบ อันนี้เนี่ย เป็นข้อพิสูจน์ฮะเป็นข้อพิสูจน์ว่าท่านเนี่ยประกาศพรกฉุกเฉินมาเพื่อรักษาอำนาจของตัวเอง ท่านประกาศพรกฉุกเฉินมาเพื่อรวบอำนาจในมือของตัวท่านเอง โดยไม่สนใจว่าการใช้พรกฉุกเฉินนี้จะทำให้ประชาชนอดตายกี่คนจะต้องทำให้ประชาชนถูกจับกี่คนต้องเข้าคุกกี่คนต้องผูกคอตายไปอีกกี่คนท่านนายกรัฐมนตรีไหนๆท่านก็อ้างแล้วถึงแม้ว่าท่านจะโกงเลือกตั้งมาแต่ท่านก็อ้างว่ามาจากประชาชน อย่างน้อยๆก็เห็นหัวประชาชนที่กำลังที่ตายไปแล้วและกำลังจะอดตายตรงนี้เสียบ้าง ได้โปรดนะฮะด้วยความเคารพ ดังนั้นวันนี้ภาคประชาชนพี่น้องนักเรียนนิสิตนักศึกษารวมถึงพี่น้องประชาชนทุกคน มายืนรวมกันตรงนี้จำนวนไม่มาก แต่มาแสดงพลังมาแสดงจุดยืนและให้ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้น ว่าประชาชน ไม่ต้องการพรกฉุกเฉิน ประชาชนต้องการยกเลิกพรกฉุกเฉินดังนั้นเชิญชวนพวกเราทุกคนตะโกนคำว่ายกเลิกพรกฉุกเฉินสัก3 ครั้งให้ประยุทธ์ให้ท่านประยุทธ์ที่นั่งอยู่ในทำเนียบในตึกไทยคู่ฟ้าตรงนั้นได้ยินกันนะครับผม ยกเลิกพรกฉุกเฉิน เลิกพรกฉุกเฉินยกเลิกพรกฉุกเฉิน ยกเลิกพรกฉุกเฉินขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณเพนกวินนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ตลกดีนะครับ ที่เรามาถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็มีคุณตำรวจนะครับ มาแจ้งเรานะครับ เรื่องพรกฉุกเฉินนะครับ ในขณะที่เราก็มานะครับ เพื่อ ให้ยกเลิกเรื่องพรกฉุกเฉินนั่นแหละครับนะครับ เราจะเห็นว่านะครับ คุณตำรวจเนี่ยครับ อ้างเรื่องอะไรอะ เรื่องโรคเรื่อง การแออัดนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงนะครับ ผมคิดว่าสื่อมวลชนนะครับ คนที่เล่นในโซเชียล media ก็น่าจะเห็นกันอยู่บ้างนะครับ รูปที่มีคนถ่ายนะครับ มาลงโซเชียล media นะครับ คนนั่งคนยืนในรถเมล์คนยืนในรถไฟฟ้า ที่เบียดกันนะครับ เบียดกันกว่ามากกว่าที่เรายืนกันตรงนี้ด้วยซ้ำนะครับ เสี่ยงโรคไหมครับ แล้วทำไมคนถึงยืนกันได้ อัดกันได้ รัฐบาลไม่ทำอะไรนะครับ ที่สำคัญขสมกรวมถึงรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ดันไปทำให้คนยืนเบียดกันมากขึ้นด้วยการ ไม่ให้นั่งเก้าอี้ติดกันนะครับ ให้เว้นระยะเก้าอี้แต่ไปเบียดกันอันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ตลกมากนะครับ เราจะเห็นว่าวิธีการรับมือวิธีการอ้างนะครับ เรื่องโรคเนี่ยครับ เรื่องโควิดเนี่ยนะครับ ของรัฐบาลนะครับ ของหน่วยงานรัฐหรือหน่วยงานมหาชนต่างๆเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องตลกมากนะครับ ให้เว้นระยะเก้าอี้ แต่ไปยืนเบียดกันแทนนะครับ ขณะเดียวกันคนเบียดกันบนที่รถโดยสารสาธารณะแต่ขณะนี้แต่กลับมาแจ้งพรกฉุกเฉินกับเรา ซึ่งยืนห่างกว่ามากนะครับ ไม่ได้เบียดเท่าด้วยซ้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างรูปธรรมหนึ่งนะครับว่า พรกฉุกเฉินที่ท่านอ้างเนี่ยนะครับ ไม่ได้ ใช้เพื่อ ควบคุมโรคนะครับ แต่ใช้เพื่อควบคุมประชาชนนะครับ ควบคุมผู้เห็นต่างนะครับ โอเคผมเชิญ ผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราอีกท่านหนึ่งนะครับ ก็เป็นเยาวชนเหมือนกันนะครับ น้องโมเมนะครับณัฐินันนะครับ จากกลุ่มชื่อองค์กรชื่อกลุ่มนะครับ ในนามของนักศึกษานี่ไม่ใช่กลุ่มนะครับ แล้วก็ในฐานะตัวแทนกลุ่ม 24 มิถุนาประชาธิปไตยด้วยครับ
สวัสดีทุกท่านนะคะ ทั้งผู้มาชุมนุมและสื่อทุกๆท่านนะคะ มันมีความไม่เข้าใจเล็กๆในตัวเราว่า รัฐผ่อนปลนมาตรการทุกอย่าง ยกเลิกเคอร์ฟิวผ่อนปลนการ ควบคุมบางสิ่งบางอย่างหลังจากที่โควิดของเราเริ่มคลี่คลาย ผู้ติดเชื้อเราลดลงต่อเนื่องหลายอาทิตย์มีผู้ รัฐประกาศว่าผู้ติดเชื้อเป็นศูนย์มาตลอด3อาทิตย์นี้ แล้วเพราะเหตุใด รัฐยังคงพรกฉุกเฉินไว้ ทั้งที่รัฐเองก็รู้ว่าการคงพรกฉุกเฉินไว้นั้นมีผลต่อการใช้ชีวิตอันปกติของประชาชน หรือจริงๆแล้วที่รัฐประกาศใช้พรกฉุกเฉินอยู่นั้น เป็นการควบคุมประชาชนมากกว่าควบคุมโรคมากกว่าควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 การคงพรกฉุกเฉินไว้มีผลต่อเศรษฐกิจอย่างชัดเจน แต่รัฐก็ยังคงไว้ นั่นหมายถึงว่ารัฐไม่ได้สนใจปากท้องของประชาชนไม่ได้สนใจ ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนทั่วไปเลยแม้แต่นิดเดียว รัฐมัวแต่สนใจว่าพวกเราที่มาชุมนุมมาเรียกร้องบางสิ่งบางอย่างอันเป็นสิทธิและเสรีภาพของพวกเรา มากกว่าเรื่องอื่นๆรัฐใช้พรกฉุกเฉิน ในฐานะพรกควบคุมเสรีภาพประชาชน แจ้งจับ ผู้ชุมนุมแจ้งจับผู้ที่ออกมาเรียกร้องกรณีของคุณวันเฉลิม เราอยากให้รัฐยกเลิกพรกฉุกเฉินคืนชีวิตปกติคืนเสรีภาพแก่พวกเราประชาชนในประเทศไทยรวมถึงเยียวยาปากท้องของประชาชนทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน อยากให้รัฐนึกถึงมาตรการการลดค่าเทอมของนักศึกษาและนักเรียนในประเทศไทย เยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบผู้ที่ตกงาน ไปจนกว่าพวกเขาจะได้งาน และสภาวะเศรษฐกิจกลับมาเป็นปกติ เราอยากให้รัฐมองถึงประชาชนอย่าง แท้จริง ไม่ใช่มองถึงปากท้องของตัวเอง ความมั่นคงในเก้าอี้ของตัวเอง ความมั่นคงในอำนาจของตัวเอง ประชาชนไม่ใช่ภัยของคุณ แต่คุณเป็นภัยของพวกเราขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ตบมือให้กับน้องโมเมหน่อยครับ ถือป้ายกันอยู่นะครับโอเคนะครับ อีกคนหนึ่งนะครับที่จะมาพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับเป็นเยาวชนเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในเยาวชนที่ มีหมายเรียกนะครับถูกดำเนินคดีนะครับในข้อหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินนะครับ เป็นเยาวชนจากภาคตะวันออกนะครับที่ทำกิจกรรมที่จังหวัดระยองนะครับ เชิญคุณไม้นะครับภานุพงศ์นะครับจากกลุ่มเยาวชนตะวันออกเพื่อประชาธิปไตยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจ สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านครับ ผมเดินทางมาไกลมาตั้งแต่เมื่อเช้า เพื่อที่จะมาร่วมในการเรียกร้องให้ยกเลิกพรกฉุกเฉิน เนื่องจากว่าผมเป็นหนึ่งในเหยื่อที่โดน ข้อกล่าวหาในเรื่องของฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน วัตถุประสงค์หลักแรกที่รัฐบาลประกาศออกมาในเรื่องของพรกฉุกเฉิน คือการควบคุมโรคระบาดโคโรนาไวรัสโควิด -19 แต่เหตุไฉนใดเล่า รัฐบาล และเจ้าหน้าที่จึงใช้พรกฉุกเฉิน ในการตั้งข้อกล่าวหาให้กับผู้ที่ออกมาเรียกร้องเรื่องของวันเฉลิม ลองมองข้อเท็จจริงอย่างนี้ครับ ลองมองว่า กี่ครั้งแล้วที่พวกเราออกมาทำกิจกรรมกี่ครั้งแล้วที่พวกเรามารวมตัวกัน มีรายงานจากรัฐบาลไทยไหมครับว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มขึ้น มีไม่มี ไม่มี เพราะฉะนั้นแล้ว 20 วันที่ผ่านมาไม่มีใครเลยที่ติดเชื้อไวรัสโควิดเพิ่ม พวกเราจึงเห็นสมควรว่าพรกฉุกเฉินไม่จำเป็น กับการควบคุมสถานการณ์เรื่องของโรคระบาดอีกต่อไป รวมถึงผมมาจากภาคตะวันออก ภาคตะวันออกแน่นอนครับ เป็นเมือง EC มีโรงงานอุตสาหกรรมมากมายแต่ท่านรู้หรือไม่ครับว่า คนงานระดับรากหญ้าตกงานแล้วกี่คน ผู้ประกอบการปิดโรงงานแล้วกี่โรง และผู้ประกอบการที่ยังไม่ปิดโรงงานเขาเสียกำไรไปแล้วกี่ล้านบาท อยากวอนถึงท่านประยุทธ์จันทร์โอชาครับว่า ท่านจะมีมาตรการเยียวยากลุ่มแรงงานกลุ่มนี้อย่างไรให้เร็วที่สุด และมั่นคงถาวรที่สุด นะครับ และ ขอให้ท่านประยุทธ์จันทร์โอชา ยกเลิกพรกฉุกเฉินได้แล้ว นะครับ ท่านอย่ากลัวนักศึกษามาจัดม็อบเลย ท่านจงกลัวบาปกรรมที่ท่านได้สร้างไว้จะดีกว่าขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ต่อจากนี้นะครับก็จะมีเป็นการอ่านแถลงการณ์นะครับของ9องค์กรนะครับที่มาร่วมกันในวันนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้แถลงการณ์นะครับเดี๋ยวจะมีคนแจกเดินแจกนะครับอยู่นะครับ ผมขอเชิญ คุณอาทิตย์นะครับเป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับเชิญขึ้นมาอ่านแถลงการณ์นะครับ คนเสื้อฟ้านะครับที่จะเป็นคนแจกแถลงการณ์นะครับใครที่ต้องการแถลงการณ์นะครับ
สวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ เราออกมาเรียกร้องวันนี้เนี่ยก็ไม่ทำให้รัฐบาล ยกเลิกพรกในความคิดดิฉัน เพราะว่าเขาหน้าหนาพอนะคะ หน้าด้านด้วย การที่รัฐบาลยังคงประกาศใช้พรกฉุกเฉินต่อไปอีก ยังส่งผลให้เศรษฐกิจตกต่ำมีคนฆ่าตัวตายเป็นจำนวนมาก จะนำไปซึ่งความทุกข์เดือดร้อนของประชาชนอย่างทั่วหน้า อีกทั้งเป็นการใช้พรบฉุกเฉินในการคุกคามพวกเราประชาชนและสิทธิเสรีภาพของทุกคนค่ะ การแสดงความคิดเห็นส่วนร่วมร้องทุกข์เป็นไปอย่างยากลำบาก เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนทำให้ ภาพลักษณ์ของประเทศไทยตกต่ำเสียหาย คุณคิดว่าต่างประเทศมองพวกเราว่าเป็นยังไงในเมื่อประเทศชาติเป็นประชาธิปไตยแต่ไม่ได้เป็นแบบที่พวกคุณเห็นเลย เพื่อเป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจ ยกระดับชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้น องค์กรนักศึกษาเยาวชน นักเรียน องค์กรผู้ใช้แรงงาน และองค์กรของประชาชน ได้มีรายชื่อแถลงการในการขอร้องดังต่อไปนี้ ยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินทั่วราชอาณาจักร ตามพระราชกำหนดการบริหาร ในสถานฉุกเฉินหรือพรก.ให้ใช้เพียงแค่พรบควบคุมโรค เพื่อให้การประกอบอาชีพ ธุรกิจการค้าของ นักลงทุนเป็นไปได้อย่างดี 2 คือให้รัฐบาลฟื้นฟูเศรษฐกิจอย่างเร็วจะได้ไม่มีคนฆ่าตัวตายจากการตกงานค่ะ 2.1 ประกาศรายได้คนว่างงานทั้งหมดในอัตราค่าใช้จ่ายขั้นต่ำในดำรงชีพอยู่ได้ทุกคน ขยายประกาศทดแทนการประกันรายได้การว่าง งานในกรณีสถานประกอบการได้สั่งหยุดงานชั่วคราวจากผลกระทบโควิดอัตราเดิม62% เป็น75%ไปอีกจนถึงสิ้นปี 2563 ขยายระยะเวลาในการเยียวยาคนละ 5,000 บาทให้กับทุกคนจนถึงสิ้นปี 2563 ค่ะ ลดค่าลงทะเบียนเรียนมหาวิทยาลัยของรัฐลงอีก 50% จากการได้รับผลกระทบทั้งหมด คือเราไม่ได้ไปเรียนแต่คุณก็ยังเก็บค่าเรียนเราจำนวนเต็มเป็นไปไม่ได้นะคะ ต้องเห็นใจผู้ปกครองของเราด้วย เพิ่มเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็น 3,000 บาทค่ะ เราขอร้องให้รัฐบาลลงมือทำทันทีและขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนประชาชนออกมาเรียกร้องสิทธิ์เพื่อให้สิทธิ์ตัวเองนั้นส่งไปถึงรัฐบาลถามว่ารัฐบาลเนี่ยเขาจะยกเลิกให้เราไหมคำตอบในจิตใจฉันก็คือไม่ค่ะ เพราะว่าเราทำมาหลายวันแล้วถามว่าตำรวจที่มาในวันนี้ เขามีความคิดเหมือนเราไหมหนึ่งในนั้นมีค่ะแต่เขาไม่สามารถที่จะพูดได้ก็ให้ทุกคนแสดงพลังนะคะเพื่อจะก้าวไปข้างหน้าขอให้เขายกเลิกในสิ่งที่มากดดันพวกเราในวันนี้ขอให้เราผ่านวิกฤตในครั้งนี้ไปได้ด้วยดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับเดี๋ยววันที่ 20 นะครับมะรืนนี้นะครับวันเสาร์นี้นะครับ เราจะมีกิจกรรมนะครับเนื่องในวันผู้ลี้ภัยโลกนะครับ ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับ ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับที่หน้าหอประชุมใหญ่ธรรมศาสตร์นะครับก็ขอเชิญพี่น้องนะครับ รวมถึงสื่อมวลชนนะครับแล้วก็พี่น้องตำรวจด้วยนะครับไปร่วมกิจกรรมกันได้นะครับ แล้วก็หลังจากนี้นะครับเดี๋ยวหลังจากเราเสร็จกิจกรรมตรงนี้นะครับ จะมีกิจกรรมของทาง Amnesty สากลนะครับหรือว่า AI นะครับ ปฏิบัติการด่วนรวบรวมรายชื่อนะครับกดดันให้มีการสอบสวนกรณีคุณวันเฉลิมนะครับก็ขอเชิญน้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับแล้วก็ประชาชนรวมถึงสื่อมวลชนรวมถึงพี่ตำรวจด้วยนะครับถ้าสนใจนะครับจะร่วมลงรายชื่อนะครับก็เดี๋ยวลงรายทางจะมีทาง AI มา ตั้งโต๊ะนะครับ ขอเชิญครับ เดี๋ยวจะมีทาง AI นะครับเขาก็จะเดินนะครับ ขอให้ลงลายมือชื่อนะครับ ก็ใครที่ยังสนใจก็เดี๋ยวอยู่ลงลายมือชื่อนะครับ จะมีทางอาสาสมัคร
สวัสดีค่ะ จาก Amnesty International นะคะ วันนี้เรามาเชิญทุกคนร่วม ปฏิบัติการด่วนนะคะ เรียกร้องเกี่ยวกับรัฐบาลกัมพูชานะคะ ให้สืบสวนสอบสวนกรณีการหายตัวไปของคุณวันเฉลิมนะคะ ก็ใครที่สนใจสามารถมาลงรายชื่อได้ที่พนักงานที่ใส่เสื้อสีดำเหลืองนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ลงชื่อทางขวามือของผม